ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน โลกธรรมแปด โลกธรรมแปด ธรรมดาของโลก เรื่องของโลก ความเป็นไปตามคติธรรมดา ซึ่งหมุนเวียนมาหาสัตว์โลก และ สัตวโลก ก็หมุนเวียนตามมันไป โลกธรรมแปดอย่างทางชาวโลก อุปโลกมีนำจำเวียนให้ ทำประจำตามสัตว์ วัดเวียนไป โลกสัตว์ให้หมุนไป ในโลกธรรม มีหนึ่งลาภะ คือได้ลาภ มีลาภ ลาภเกิดมีดีให้ได้ใจสัตว์ ลาภเกิดจัดชื่นใจให้สุขล้ำ ลาภเกิดคง ดำรงอยู่สู่สุขนำ ลาภเกิดธรรมนำใจ ให้สุขได้ สอง อลาภะ คือเสื่อมลาภ สูญเสีย อลาภะเสื่อมลาภตราบสิ้นสูญ อลาภะบุญไม่หนุนสูญสิ้นให้ อลาภะกรรมตามติด ลาภปิดตาย อลาภะไร้ไม่สุข ทุกระทม สามยะสะ คือได้ยศ มียศ ยะสดีมียศสดชื่นให้ ยะสะใสได้ยศสดชื่นสม ยะสะธรรมนำให้ได้พิรม ยะสะชมชื่นบานสรานใจ สี่อายสะ คือเสื่อมยศ อายสะเสื่อมยศรันทดจิต อายสะติด ปิดยศ รันทดให้ อายสะศูนย์เศร้าทุกข์ ระทมใจ อายสะให้ได้ทุกข์ สุขหมางเมิน